สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องพี่กานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้เป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 คำทำนายนี้เป็นการทำนายโดยส่วนรวม อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างสำหรับบางคนนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าไม่ตรงสำหรับใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เริ่มจากวันอาทิตย์กันก่อนนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะในวันนี้นะคะ อาจจะมีการเดินทางแบบเร่งรีบนะคะ แบบกระทันหันนะคะ เกี่ยวข้องกับกิจการงานของเรานะคะ การงานแข่งกับเวลานะคะในวันนี้นะคะ รวมทั้ง ความจิตใจที่เด็ดเดี่ยว จิตใจที่เข้มแข็งของคนวันอาทิตย์นะคะ มีความอุตสาหะเกี่ยวกับกิจการงานนะคะ ความกระตือรือร้นนะคะ แต่ก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์นิดนึงนะคะ อารมณ์คำพูดนะคะ คนที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชานะคะอาจจะต้อง ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์นิดนึงนะอาจจะมีปากเสียงได้นะคะในวันนี้นะคะ รวมทั้งให้ระวังเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารด้วยนะคะ บางคนนะคะ บุตรหลานบริวารอาจจะนำปัญหามาให้เราไม่สบายอกสบายใจด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หนึ่งดาบนะคะ ความอุตสาหะ ความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยวนะของคนวันอาทิตย์นะคะ มีบางสิ่งบางอย่าง ให้คนวันอาทิตย์ต้องตัดสินใจนะคะ อาจจะมีงานใหม่เข้ามานะ บางคนนะคะ อาจจะต้องตัดสินใจในการลงมือทำนะ แต่ว่าคนวันอาทิตย์ ก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับกิจการงานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะในวันนี้นะคะ ดาบทั้งหมดเลยนะคะ ที่ขึ้นมาในวันนี้นะทำงานแข่งกับเวลาความเร่งรีบการกระตือรือร้นนะคะ ในวันนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วยนะคะ เกี่ยวกับการขับรถก็เร็วนะในวันนี้นะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ต้องระวังนะคะ อาจจะเดินสะดุดโน่นสะดุดนี่ชนโน่นชนนี่ ของมีคมมีดบาดก็ต้องระวังนะคะในวันนี้นะ อัศวินเหรียญนะคะ ก็ยังมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินอยู่นะคะในช่วง มืดๆนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารด้วยนะคะสำหรับบางคนนะคะ มีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีนะ เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะ รวมทั้งใครบางคนนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะในวันนี้นะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ มีแต่รายจ่ายนะคะในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ ยังมีเงินเข้ามา ให้เราได้ สัมผัสด้วยนะคะในช่วงนี้แต่ก็ไม่เยอะนะคะ อาจจะมีคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกิจการงานเป็นของตัวเองนะคะ ก็ยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามานะคะ แต่ว่าการเงิน มีรายจ่ายเยอะมากกว่ารายรับนั่นเองนะคะ รายจ่ายเยอะ รายรับอาจจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะคะในวันนี้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ก็บอกไปแล้วนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับกระดูกด้วยนะคะ กระดูกเข่าข้อ การสะดุดหกล้ม เดินชนโน่นชนนี่ด้วยความไม่ระวังมีดบาดของมีคมนะคะ ส่วนทางด้านของความรักคนที่มีคู่ครองนะ ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์ ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดนะคะ อาจจะขัดแย้งได้นะในวันนี้นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ ในช่วงนี้ ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะมุ่ง ไปเกี่ยวกับกิจการงานซะมากกว่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ นี่คือดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวัน จันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ1 2 3 4 5คนวันจันทร์นะคะ อัศวินไม้เท้าราชาไม้เท้านะคะ กิจการงานของคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่โดดเด่น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คิงไม้เท้าก็คือการงานที่อาจจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ การงานถือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกิจการงานเป็นของตัวเองนะคะการเงินการงานอยู่ในเกณฑ์ ที่มั่นคงอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ10ถ้วยนะคะ ความรักความผูกพันในครอบครัว ก็ยังรักกันดีเอาใจใส่กันดีนะคะ คนที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ การเจอคนหมู่มากนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้านร้านอาหารก็อยู่ในเกณฑ์ที่โดดเด่นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ7ดาบนะคะ แต่ก็มีรายจ่ายเยอะอยู่นะ คนวันจันทร์นะคะ ใน ช่วงนี้นะคะ รายจ่ายเยอะนะ รวมทั้งให้ระวังเกี่ยวกับการโดนเอารัดเอาเปรียบด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราได้นะคะ ก็ต้องให้ระวังนะคะ The Empress นะคะ อาหารขนมนมเนยก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ส่วนทางด้านของ คุณผู้ชายนะคะ ช่วงนี้นะคะ นารีอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคุณแม่หรือพี่ป้าน้าอาของเราหรือว่า หัวหน้าที่ทำงานของเราก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนคุณผู้หญิงนะคะ ก็ จะประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จัสติสนะคะ ความละเอียดความรอบคอบของคนวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถือว่า คนวันจันทร์ละเอียดรอบคอบอยู่นะคะ รวมทั้งมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงของคนวันจันทร์ในช่วงนี้การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ การเงินรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายเยอะอยู่นะคะ หมดไปกับปัญหาในครอบครัว หมดไปกับคนในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้นะ คนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้พาครอบครัวออกไปทานอาหารนอกบ้านด้วยนะคะในวันนี้นะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์ งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ที่เจอคนหมู่มากนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องตรวจ เช็คดูให้ดีนะคะ เขาอาจจะเข้ามาหลอกลวงเราได้นะคะคือเหมือนหมายความว่าอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว อาจจะเข้ามา พัวพันกับเรานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องเช็คดูหน่อยนะคะ แต่คนที่มีคู่ครองก็ยังรักกันดีเอาใจใส่กันดีนะคะ ในช่วงนี้นะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับกระดูกนะคะ กระดูกเข่าข้อนะคะ กล้ามเนื้อนะ ช่วงนี้นะคะ นี่คือดวงของคนวันจันทร์นะคะ การเงินไม่ได้ติดขัดนะคะ การเงินนะ แต่ว่ามีรายจ่ายเยอะนะ มีรายจ่ายเยอะอยู่นะคะ นี่คือดวงของคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ1เหรียญนะคะ คนวันอังคารนะคะ ในวันนี้นะคะ ดวงเฮงนะคะ อาจจะมีโชคมีลาภหรือว่าอาจจะมี อะไรแบบฟลุกๆนะคะ คน วันอังคารในช่วงนี้นะคะ อยู่บ้านดีๆอาจจะมีคนเอาโน่นเอานี่มาฝากนะคะ การเงินถือว่า โดดเด่นนะคะในวันนี้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกิจการงานเป็นของตัวเองนะคะ วันนี้มีเงินเข้าตลอดทั้งวันนะคะ3เหรียญนะคะ การติดต่อการสื่อสารการเจรจานะคะ เกี่ยวกับกิจการงานของคนวันอังคารนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่โดดเด่นนะคะ การเงินเข้าตลอดทั้งวันนะคะ จะมีลูกค้าเก่าๆ แวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งคนที่ไปติดต่อเกี่ยวกับ การค้าขายที่ดินเกี่ยวกับ การซื้อขายแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ3ถ้วยนะคะ ความสุขนะคะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับ ความรักนะคะ เกี่ยวกับการเป็นอยู่ในครอบครัวนะคะ ก็ รักกันดีอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งการอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นะคะ วันนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ เจอคนหมู่มากนะคะ หรือว่าอาจจะมีงานเลี้ยง งานฉลองนะคะ หรืองานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ งานสังสรรค์ งานเฮฮาปาร์ตี้ ก็มีโอกาสอยู่นะคะในวันนี้นะคะ แฮงแมนนะคะ แต่ก็มีรายจ่ายอยู่เหมือนกันนะคะ ที่จะ ได้มาก็ต้องจ่ายออกเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ ได้เงินมานะคะ บางคนนะ มีหนี้มีสินไว้ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการเคลียร์หนี้เคลียร์สินเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างของมีค่าด้วยนะคะ ในวันนี้บางคนนะคะ อาจจะเดินทางออกไปร้านทองซื้อของมาเก็บมาตุนไว้นะคะ 1 เหรียญนะ อาจจะเอามาเก็งกำไรไว้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนวันอังคารนะคะ การเงินโดดเด่นนะ การเงินโดดเด่น การงานโดดเด่นนะคะ ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะคะ การงานมั่นคงนะคะ สีไม้เท้า ความขยันของคนวันอังคารในช่วงนี้นะ บางคนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เปิดร้านกิจการใหม่ๆด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีการ เปิดร้านใหม่เป็นห้องแถวเล็กๆนะคะ หรือว่า มีงานใหม่เข้ามาให้คนวันอังคารต้องตัดสินใจต้องเริ่มต้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะ คนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังรักกันดีนะคะ แต่ก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับ อารมณ์นิดนึง อาจจะมีปากเสียงได้นะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ ไม่ถึงกับ เลิกราหย่าร้างนะคะ แต่ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่ เป็นพ่อม่ายหรือว่าเป็นแม่ม่ายนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ที่จะได้เจอกันนะคะ ส่วนทางด้านสุขภาพนะคะ ให้ระวัง อาจโรคเก่าอาจจะกำเริบนะคะ ปวดหลัง ปวดหัวไมเกรนนะคะ ระบบช่องท้องนะคะ กระเพาะอาหารกรดไหลย้อน ระบบขับถ่ายนะคะ ในช่วงนี้นะ ต่อไปนะคะ คนวัน พุธนะคะ คนวันพุธนะคะ 1 2 3 4 5คนวันพุธนะคะ 7ไม้เท้านะคะ คนวันพุธนะคะ การงาน อยู่ในเกณฑ์ที่ สามารถที่จะ ผ่านพ้นไปได้นะคะในช่วงนี้นะคะ 7ไม้เท้าก็คือการงานเยอะ งานเยอะงานหนัก มีงานเข้ามาให้คนวันพุธต้องรับผิดชอบนะคะ แต่ก็สามารถที่จะผ่านพ้น อุปสรรคไปได้นะคะ ความอุตสาหะความวิริยะของคนวันพุธนะคะ คิงเหรียญนะคะ แต่ก็มีเงินเข้ามาให้คนวันพุธได้ผ่านมือนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรือว่าในวันนี้อาจจะมีเงินก้อนเข้ามา ให้คนวันพุธได้ผ่านมือนะคะ อาจจะมีงานใหญ่ๆ อาจจะมีออเดอร์สั่งเข้ามาให้คนวันพุธได้รับผิดชอบนะคะ แต่ก็จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งคนที่ไปติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะได้รับคำตอบที่ดีนะคะในช่วงนี้นะคะ Judgment นะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะ ล่าช้าอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ Judgment ก็คือ อาจจะเวลาอาจจะปรับเปลี่ยนได้นะคะ แต่ถึงอย่างไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ คนที่รอคอยเงินอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ความละเอียดความรอบคอบของคนวันพุธในช่วงนี้นะคะ คนวันพุธก็รอบคอบนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะ มีความคิดเกี่ยวกับการงานหรือว่าเกี่ยวกับการเงินบางคนนะคะ มีความละเอียดรอบคอบนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ความการงานถือว่ามั่นคงอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนวันพุธนะคะ ความขยันความอุตสาหะของคนวันพุธในช่วงนี้นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะหนึ่งดาบก็คือความเข้มแข็งความอดทนนะคะ การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของคนวันพุธนะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดคนวันพุธคิดอยากจะลงมือทำอะไรนะคะ สามารถที่จะทำได้เลยนะคะหนึ่งดาบก็คือ ถ้าลงมือทำหรือว่าตัดสินใจที่จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะหนึ่งดาบก็คือการมีชัยชนะนั่นเองนะคะ แต่ คุณก็ต้องมีใจที่เด็ดเดี่ยวด้วยนะคะ แต่ถึงอย่างไรคุณก็จะประสบความสำเร็จนะสีไม้เท้า การงานที่มั่นคงนะคะ Judgment ก็คือ คำพิพากษานะคะ เทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังไว้ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ จะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งเป็นคนที่มีเงิน เป็นคนที่มีฐานะนะคะ ที่จะเจอกันในช่วงนี้นะ เจอปุ๊บก็รักปั๊บเลยนะคะ Judgment ก็คือ เหมือนกับว่า เป็นคู่กันตามกันมาตั้งแต่ อดีตชาตินะคะ ใน ไพ่ใบนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ รักกันดีนะ เอาใจใส่กันดีนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะ แข็งแรงดีนะคะ คนวันพุธนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ที่จะต้องเป็นห่วงนะ นี่คือดวงของคนวันพุธนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส 1 2 3 4 คนวันพฤหัสนะคะส่งเหรียญนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสการเงินหมุนติ้วเลยนะคะ ได้มาจ่ายไปนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสนะคะรวมทั้ง มีบางสิ่งบางอย่างให้ บางคนนะคะอาจจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ให้รอนิดนึงนะคะ สี่ดาบก็คือเวลาก็คือการรอคอยนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องรอนะบางคนอาจจะรอ การงานอยู่หรือว่า รอการเงินอยู่นะคะก็ต้อง รอนิดหนึ่งนะสี่ไม้เท้านะคะความ ขยันความมั่นคงเกี่ยวกับกิจการงานนะคะคนวันพฤหัสในช่วงนี้ถือว่ามีความขยันนะคะเกี่ยวกับกิจการงานนะคะ แต่การงานก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะ ผ่านได้อยู่นะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีการ ออกจากสถานที่ทำงานเดิมๆนะคะอาจจะต้องมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะในช่วงนี้นะหรืออาจจะมีการซ่อมแซมปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ซ่อมบ้านหรือว่า โยกย้ายหรือว่าอาจจะ โยกย้ายที่ทำงาน จะต้องมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะในคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ The Death นะคะ ขึ้นมานะคะรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ งานอาวามงคลด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะหรือบางคนอาจจะต้องไปทำบุญลงศพด้วยนะคะ The Death นะคะ The Death สี่ดาบนะคะก็คือบางคนอาจจะต้องเดินทางไปทำบุญลงศพนะคะในช่วงนี้นะคะ8เหรียญนะคะ ถึงการเงินถึงจะหมุนนะแต่ก็ เงินก็มีเงินเข้ามาอยู่นะคะการเงินจะได้มาจาก งานฝีมือของเรานะคะ8เหรียญนะคะก็มีเงินผ่านมืออยู่นะแต่ว่ามันมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายเยอะทำให้คุณต้องได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปนะคะ แต่ก็รัดเข็มขัดนิดหนึ่งก็ดีนะคะเกี่ยวกับการเงินนะคะแต่คุณขยันคุณก็ได้เงินนะในช่วงนี้นะคะอยู่ที่ความขยันของคนวันพฤหัสนะคะที่จะได้เงินนะคะแต่รายจ่ายอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับกระดูกนะคะกระดูกเข่าข้อบางคนอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะเหมือนกับ อาจจะต้องนอนพักฟื้นเลยนะคะในช่วงนี้นะคนวันพฤหัสนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะให้ระวังเกี่ยวกับปากเสียงนิดนึงนะ อาจจะมีปากเสียงนะคะ ถ้า มีปากเสียงกันในช่วงนี้นะคะ มันมีโอกาสที่ จะแตกที่จะแยกทางได้เลยนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ ก็ยังไม่มีใครเข้ามาให้ถูกอกถูกใจนะคะในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณจะมุ่งไปกับเกี่ยวกับกิจการงานซะมากกว่านะคะในช่วงนี้นะคะ นี่คือดวงของคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะ The Moon นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ นอนดึกดึกดื่นดื่นนะคะ รวมทั้งบางคนอาจจะคิดมากวิตกกังวลเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ บางคนนะคะ คิดเกี่ยวกับ ความรักคู่ครองน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองหรือว่าคนในครอบครัว อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องหมั่น ดูแลคนในครอบครัวด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ5ดาบนะคะ รวมทั้งให้ระวังเกี่ยวกับ อารมณ์นะคะ เกี่ยวกับอารมณ์ เกี่ยวกับคำพูด คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเป็นลูกจ้างประจำนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับผู้บังคับบัญชานะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ เราอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจเขานะคะ รวมทั้งเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ 5ดาบนะคะ เรา โดนยึดดาบนะคะ ช่วงนี้ เราจะไม่สามารถที่จะชนะเขาได้นะคะ ก็ต้องให้ สงบปากสงบคำนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหานะคะ เราให้นิ่งเสียนะคะ และทุกอย่างก็จะค่อยๆผ่านไปนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ก็มีแต่ก็คนวันศุกร์ก็ยังมีเงินเข้ามาอยู่นะคะ แต่ก็มีรายจ่ายเยอะนะ ราชินีเหรียญคน เงิน เหมือนกับว่าเงินเข้ามาเยอะอยู่ แต่ก็มีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายนะคะ มันไม่เหลือให้เราเก็บนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ บ่ายๆนะ อาจจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ อาจจะ มีคนโอนเงินให้นะคะ เป็น ผู้หญิงผิวขาวบางนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับกิจการงานเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะมีลูกค้าเข้ามาสั่งออเดอร์นะคะ ในวันนี้การเงินจะเข้ามาให้ผ่านมือนะคะ ในคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ The Emperor นะคะ ความเข้มแข็งความ แข็งแกร่งของคนวันศุกร์นะคะ จิตใจ เด็ดเดี่ยวนะคะ เกี่ยวกับกิจการงานนะคะ สามารถที่จะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะในช่วงนี้นะคะแต่ก็จะมีงานใหญ่เข้ามานะให้คนวันศุกร์ได้รับผิดชอบนะคะในช่วงนี้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ กิจการงานของตัวเองนะคะถือว่าการเงินการงาน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะแต่ก็ให้ระวังแค่อารมณ์นะคะแค่อารมณ์แค่คำพูดนิดหนึ่งนะ10 เหรียญนะคะ คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะการเงินโดดเด่นนะคะ จะได้หยิบเงินใหญ่นะคะอาจจะได้รับโชครับลาภ ได้โชคได้ลาภหรือว่าอาจจะ ได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะตอนเย็นๆมืดๆนะ อาจจะมีเงินก้อนเข้ามาให้คุณได้ผ่านมือนะคะเงินเข้าตลอดทั้งวันนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับกิจการงานเป็นของตัวเองนะคะ จะมีออเดอร์จะมี งานชิ้นใหญ่เข้ามานะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ มีเงินเข้าตลอดนะคะ คนที่ไปติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะก็จะได้รับคำตอบที่ดีนะคะเพียงแต่ว่า ให้คุณระวังเกี่ยวกับคำพูดเกี่ยวกับอารมณ์นิดหนึ่งนะอาจจะ ช่วงนี้ อาจจะ คนในครอบครัวอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ปากเสียงเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับวิงเวียนศีรษะนะเพราะคุณนอนไม่ค่อยหลับนะคะนอนดึกๆดื่นๆนะปวดหัวไมเกรนนะคะกระดูกเข่าข้อก็ต้องระวังด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ คนที่ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ ถ้าเจอกันในช่วงนี้นะคะเป็นได้ถึงชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ รวมทั้งบางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางด้วยนะคะถึงต่างประเทศนะคะในช่วงนี้นะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ชาวต่างชาตินะคะโดดเด่นนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองนะคะให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดนะคะอาจจะขัดแย้งได้นะคะในช่วงนี้นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะสี่ถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันเสาร์รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งตั้งแต่เช้าเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับว่าคุณไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ บางคนเบื่อเบื่อเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคนรักคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะ รวมทั้งมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เดิมๆนะคะ ไปในสถานที่ที่เคยไปมาแล้วนะคะ อาจจะมีโอกาสจะเจอเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆนะคะ หรือว่าเพื่อนเก่าๆอาจจะเดินทางมาหานะคะ อาจจะได้เจอกันนะคะในช่วงนี้นะคะ สี่เหรียญนะคะ คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินอยู่นะคะ รู้จักประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ไม่อยากจะใช้ไม่อยากจะจ่ายอะไรในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ บางคนเบื่อเบื่อเซ็งๆเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้ดั่งใจเรานะคะในช่วงนี้นะคะ ห้าไม้เท้านะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์ด้วยนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดนะคะ อาจจะมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนในที่ทำงาน หรือว่าคนในครอบครัว คนใกล้ตัวก็ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกิจการงานเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะ มีปัญหาเกี่ยวกับการงานอาจจะมีการแข่งขันกันสูงนะคะ ส่วนคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับมีเป็นลูกจ้างประจำนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะมีปากเสียงได้นะคะ หรืออาจจะทะเลาะกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะ คนใกล้ตัวบุตรหลานบริวารได้หมดเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ ห้าไม้เท้าขึ้นมานะ ว้าว เก้าถ้วยนะคะ อาหารการกินก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะช่วงนี้นะคะ คนวันเสาร์ กินเยอะทานเยอะนะคะ กินเก่งทานเก่งนะในช่วงนี้นะคะ การเงินหมดไปกับอาหารการกินหมดไปกับคนในครอบครัว หมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเงินนะคะทำให้คุณเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งความรับผิดชอบของคุณเยอะนะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าคุณจะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะ ความรับผิดชอบมาอยู่ที่คุณคนเดียวนะคะ เหมือนกับว่าประมาณว่า คุณอยากจะประหยัดคุณอยากจะมัธยัสถ์นะคะ แต่ก็มีรายจ่ายจะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์ ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูด ช่วงนี้คุณรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคนรักคู่ครองอยู่เหมือนกันนะคะ มีปากเสียงกันด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับใครบางคนนะคะ ทะเลาะกับคู่ครองคนรักด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าถึงอย่างไร ก็ยังต้องกลับมาคืนดีกันอยู่ดีนะ เพียงแต่ว่า ขอให้คุณลดอารมณ์ ขี้หงุดหงิดขี้รำคาญของคุณนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะ มีโอกาสที่ จะได้เจออยู่นะคะ แต่ว่าก็ต้องให้ระวังอาจจะ คนที่เขามีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ที่จะเข้ามาพัวพันกับเราในช่วงนี้นะคะ แบบ นะคะ เก้าถ้วยขึ้นมานะคะ ก็คือ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว อาจจะเข้ามาเกี่ยวพันกับเรานะในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับ กระเพาะอาหารนะคะ กรดไหลย้อนนะคะ ระบบทางเดิน ระบบช่องท้องนะคะ บางคนนะคะอาจจะประจำเดือน มาไม่เป็นเวลานะคะ รวมทั้งอาการจุกเสียดด้วยนะคะ กล้ามเนื้อด้วยนะคะ ปวดหลังปวดไหล่นะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ คำทำนายทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวมนะคะ ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ